สวัสดีครับที่ร้านแก้วการเกษตรนะครับ วันนี้มาแนะนำเครื่องหยอดข้าวนะครับผมของรถไถนั่งขับนะครับ ตัวนี้ใช้ตั้งแต่รุ่นเจ็ดแรงครึ่งรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะเป็น สิบสี่ แรงรถไทยก็มีนะครับ สิบแปด แรงก็มีนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบเก้า สี่สิบ แรงนะครับ จนถึง สี่ศูนย์หนึ่งแปด คูโบต้านะครับ ได้สูงสุดนะครับผม ตัวนี้ใช้เหล็กหน้าสามนะครับ อย่างแข็งเลยนะครับผม เหล็กหน้าสามนะครับ สามารถต่อสลักเข้าได้กับของเดิมเลยนะครับ ตัวนี้สามารถขยับขาได้ด้วย ขาเนี่ยระยะห่างปกติ นี่ผมวัดให้ดูเลย ระยะห่างปกตินะครับ สิบ นิ้วนะครับ นี่นะครับ หรือ ยี่สิบห้า เซนนะ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เซนนะครับผม สิบ นิ้วหรือ ยี่สิบห้า เซน นี่คือต่อแถว ต่อต้นก็ ยี่สิบห้า เซนเท่ากัน ในกรณีที่ลูกค้าอยากจะขยับเข้าก็สามารถขันน็อตขยับเข้าขยับออกได้นะครับ สิบห้า เซน ยี่สิบ เซนขยับเข้าขยับออกได้ การลงของข้าวเป็นยังไง การลงของข้าวอยู่ที่ สามถึงหก เมล็ดนะครับผม สาม สี่ ถึงหก เมล็ดไม่เกินนี้นะครับผมต่อหลุมนะครับ ระยะห่างก็เท่ากับต่อแถวเท่ากัน สิบ นิ้วหรือ ยี่สิบห้า เซนนะครับ เท่ากันทั้งต่อแถวและต่อหลุมนะครับ ระยะห่างเท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูสาธิตการหมุนดีกว่าครับ ผมว่าข้าวลงแบบไหนนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ ผม พันธุ์ข้าวเหนียวที่ผมเตรียมมานะครับ ข้าวก็คือกขหก กขแปด กขสิบนะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เขี้ยวงูเล็บนก ข้าวไล่ได้หมดเลยนะครับ อยากหยอดนาแห้ง ไม่ต้องรอนะครับ ผมหยอดอยู่ใต้ดินนะครับ มีขากบเรียบร้อย กันนกหนูแมลงมากินนะครับ ผม พอหยอดปุ๊บขาจะทำหน้าที่กบเรียบร้อยเลย เราก็ใส่ข้าวลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตช่างกล้องนะครับ มาดูการลงนะครับ นี่นะครับ พอเราต่อเสร็จเราใส่ข้าวเสร็จนะครับ ผมดูดูที่ขาดูที่ช่องนี้นะครับ ผมมันจะลงสามช่องนะครับ ต่อต่อหนึ่งกระป๋องกับหนึ่งกระป๋องเนี่ย ความจุนะครับสามลิตรนะครับสองกระป๋องหกลิตรนะครับหกลิตรนะครับ ผมดูนะครับ ผมจะเริ่มหมุนนะครับ นี่นะครับ เริ่มหมุนลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสามเม็ดนะครับ นี่นะครับ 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 นี่นับดูเลยนะครับ นี่ครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง สาม สี่นะครับนี่ครับสี่เม็ดนะครับเอาดูหมุนใหม่นะครับ ผมไม่หมุนมันก็ไม่ตกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ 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 เดี๋ยวผมหมุนต่อเนื่องให้ดู นี่นะครับไม่ขาดสายเลยนะครับ ไม่เป็นแถวลากยาวนะครับเป็นหลุมนะครับเหมือนเราดำมือเลย หนึ่งวันหยอดได้ยี่สิบสองไร่นะครับ เดินเกียร์หนึ่งปกติไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับยี่สิบสองไร่นะครับดูเลยนะครับ ผมเลิกหมุน ไม่ลงนะครับ ในกรณีเราลืมถอยหลังเราปลดเครื่องวางไว้ ไม่ลงนะครับ นี่นะครับไม่ลงนะครับ พออยากลงเรากดใส่เกียร์เดินหน้าไปนะครับเกียร์หนึ่งปกตินะครับ สามถึงสี่ เมตร นี่นะครับ ลงนะครับ อันนี้อันนี้เข้ารีบนะครับไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ ลงนี่นะครับ หกเมตรนะครับไม่เกินนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม สนใจ โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า ห้า เก้า หก ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า ห้า เก้า หก ห้า ย้ำนะครับผม บริการจัดส่งนะครับผมมีทั้งไปรษณีย์ไปส่งให้ถึงบ้านนะครับผม หรือว่าลูกค้าจะมารับเองก็ได้นะครับอยู่ใกล้เขตมุกดาหารนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะมาดูเองเรามารับเองหรือไม่สะดวกเราก็สามารถไปส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีการเรียกเก็บก่อนนะครับ ลูกค้าจะต้องได้รับของได้รับการสาธิตแล้วก็สอน หน้างานทุกตัวนะครับไม่ว่าจะ เป็นเกษตรกรท่านใดก็แล้วแต่นะครับจะไม่มีการวางเครื่องเก็บตังไปนะครับ ต้องสอนให้ลูกค้าเข้าใจนะครับผม วันนี้นะครับลูกค้าสนใจลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ราคานี้ห้าสิบกิโลนะครับส่งฟรีนะครับผมแต่ถ้าเกินห้าสิบกิโลอย่างเชียงใหม่เชียงรายผมก็ไปส่งนะครับผมก็ไปไปด้วยตัวเองด้วยนะครับผม ก็ตามระยะทางนะครับกิโลเมตรละสี่บาทนะครับผม ร้อยกิโลก็สี่ร้อยนะครับผมลูกค้าที่สนใจ ไม่ต้องมาเองก็ได้ นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับต่อไปเดี๋ยวจะมี การรีวิวหกแถวและสี่แถวนี่ครับสี่แถวตัวนี้ครับสี่แถว แล้วจะเป็นหกแถวตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวดู อี พี หน้านะครับผม ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ สวัสดีครับที่นี่ร้านแก้วการเกษตรนะครับนี่เป็นโกดังของที่ร้านสวัสดีครับผม เดี๋ยวตัวนี้ออกก่อน